ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกุม ชาวราศีกุมคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีสิงห์ ชาวราศีพฤศจิก ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% เช่นกันนะครับ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีกันย์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ ดวงดาวต่างๆ อะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศีกุมคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการคือวันที่ 14 เดือน 1 มกราคม 2568 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมด 7 วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้นะครับก็คือ ดาวยูเรนัส ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์คิวปิโดเท่ากับจุดเจ้าชะตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า การแต่งงาน โดยฉับพลัน ของผู้อื่น เข้าไปสู่อย่างฉับพลันในหมู่คณะแห่งอื่น การสมรส การแต่งงานโดยฉับพลัน หรือ เหตุการณ์ฉับพลันภายในครอบครัว อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ คราวนี้ ผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องเงินโอกาสที่ดีๆ 70% นะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ใน ราศี กุมที่ค่าองศาที่ 26 องศาราศีกุม 40 ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นกันไป คราวนี้เนี่ยจุดที่มาสู่รังสีเนี่ยนะครับ ที่เข้าองศาที่ 26 องศาราศีกุม 40 ลิบดาเนี้ย อันนี้ได้รับอิทธิพลของดาวยูเรนัส อันนี้ก็จะตีความหมายว่าช่วงนั้นเนี่ย ตัวของคุณเนี่ย จะมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วฉับพลันหรืออาจจะหมายถึงเรื่องของการติดต่อต่างประเทศ การติดต่อทางโลกออนไลน์ โลกอินเทอร์เน็ต หรือเหตุการณ์ที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันที่เกิดขึ้น คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดตรงนี้นิดนึงก็คือว่า ใน ราศี กุมนะฮะ ของคุณเนี่ย นะช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะมี solar day มันก็จะเป็นวันที่พระอาทิตย์ตั้งฉาก บนศีรษะเราเข้ามาอยู่ในราศี ของคุณด้วยที่ 16 องศาราศีกุม 39 ลิบดา ซึ่งตรงนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือความรักความสุขใจเรื่องเงิน อันนี้ก็จะตีความหมายว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะได้เรื่องของเงินความรัก สิ่งที่ทำให้คุณมีความสบายใจ อันนี้คือจุดหนึ่งที่มัน เป็นเหมือน นัยยะหรือว่า เหตุการณ์ที่รอคอยไว้แล้ว ว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้สิ่งนี้แล้วก็ มีจุดเจ้าชะตาจันทร์ จันทร์นี่จะหมายถึงเรื่องของความเป็นบ้าน การทำงาน แล้วก็ เขาอยู่ที่ 22 องศาราศีกุม 38 ลิบดา อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของดาวเสาร์ อันนี้ก็จะมีโอกาสที่คุณอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่ การโยกย้ายหรือ สิ่งที่เราวิตกกังวลอาจจะหา ช่องทางในการทุเลาหรือหาทางแก้ปัญหาได้ดี ได้โดดเด่นมากขึ้น คล้ายๆเหมือนหาทางออกได้แบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องไง เหมือนทิศทางแล้วก็เหมือนแบบ แนวโน้มที่แบบ ตัวเราเนี่ยจะ มีเรื่องหรือว่า ข้องเกี่ยว กับทิศทางที่ผมอธิบายไปตรงนี้นะ อันนี้คุณก็ เรียกว่าไงบันทึกมาด้วย อันนี้เนี่ยเรามาดูว่า จุดที่มาสู่สี่ตรงนี้นะครับ เขาทำมุมกับ จุดเจ้าตาทิศกับจุดเมษ อันนี้เนี่ยในความหมายในตำรายูเรเนียนเนี่ย สามารถที่จะแปลความหมายว่า ตัดสินใจอย่างรวดเร็วที่จะสมรส เหตุการณ์ฉับพลันในชีวิตสมรส วันหรือเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับหมู่คณะหนึ่ง การสมรสที่ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว หมู่คณะที่รวมตัวกันโดยไม่ได้คาดฝัน ซึ่งตรงนี้มันก็ตีความหมายว่าไอ้คำว่าสมรสนี่มันอาจจะไม่เป็นว่าคุณต้องไปสมรสจริงๆแต่ว่าอาจจะหมายถึงในเรื่องของ รายได้เรื่องของ ของถูกใจ เรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จนี่ก็สามารถที่จะแบ่งเป็น ความสำเร็จเรื่องของเงิน ความสำเร็จในเรื่องของการลงทุน แล้วก็ความสำเร็จในเรื่องของผลประโยชน์ที่ดี ที่เกิดขึ้นก็สามารถที่จะแบบ เหมือนเรียกว่าไงอ่ะ มันสามารถที่จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณได้ นะ และ คล้ายๆกับ เหมือนมันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมาก แล้วก็เป็นการเกิด จุดแม่นี่คือการเกิดการเริ่มต้น คุณอาจจะมีการเริ่มต้นของธุรกิจความสำเร็จ หรือการติดต่อบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็เจาะจงมาที่ตัวของคุณได้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อาทิตย์เนี่ยศูนย์ราศีกับจุดเจ้าตาโหนดโหนดนี่ก็คือ ความสัมพันธ์หมายถึงคนที่คุณติดต่ออาจจะหมายถึงลูกค้าคุณ หรือแบบ คนที่คุณคุ้นเคยก็คือ อาจจะมีลูกค้ามาเอางานมาให้คุณหรือแบบ คนที่เรารู้สึกว่า เหมือนเจอบ่อยๆแล้วอาจจะต้องทำธุรกิจหรือติดต่องานร่วมกับเขา ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นทิศทางบวกนะ ที่ดีมันคล้ายๆกับว่า เป็นการเริ่มต้นความสำเร็จที่เกิดขึ้นอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวก ที่ดีในเรื่องของงานเงินที่ดี 70% นะครับ อันนี้เนี่ยเราก็มาดู 70% ที่ดีเรื่องของความรัก นะ สำหรับคนไม่สนใจความรักคุณก็เปลี่ยนคำว่าความรักไปเรื่องของงานเรื่องของเงินนะครับ ถ้าเป็นความรักที่ดี 70% จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้เนี่ย ก็คือดาวยูเรนัสแปลว่า คุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อในโลกออนไลน์การติดต่อแบบ ที่คุณอาจจะแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน การติดต่อที่รวดเร็วที่เกิดขึ้น การติดต่อที่ โลกออนไลน์ก็ได้เช่นอาจจะมีคน มาทักคุณในโปรแกรมหาคู่หรืออาจจะแบบ ใน Facebook ของคุณอาจจะมีคนมากดไลค์แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเขากดไลค์แบบเยอะมากเลยทุกครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะ หรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของการพบปะเช่นคุณอาจจะไปทำงานหรือว่า ไปนอกสถานที่บางอย่างอาจจะไปเจอ การกัลยาณมิตรที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะพัฒนาไปในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ ถูกอกถูกใจคุณได้นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นทิศทางที่บวกนะครับหรืออาจจะหมายถึงเรื่องของการติดต่อโลกออนไลน์ ติดต่อต่างประเทศก็ได้เพราะยูเรนัสแปลว่าต่างประเทศได้ คอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์แบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วไม่ได้คาดคิดคาดฝัน นะอันนี้ก็คือ 70% ที่ดีเรื่องของความรัก อันนี้เนี่ยเรามาดู ด้านลบดาวจะมี2ด้านด้านลบ 30% ของงานที่มันแย่ๆ ถ้าด้านแย่ๆ 30% จุดที่มันสุดของสีนี้ก็คือดาว ยูเรนัส แปลว่าคุณอาจจะมีเหตุการณ์ที่คุณไม่ได้คิดคาดฝันเช่น อาจจะแบบว่ามีปัญหากับ งานที่คุณทำ คือ ไม่ได้เคยคาดคิดอาจจะต้องไปการแก้งาน หรืออาจจะหมายถึง ยกตัวอย่างง่ายๆคือเคยทำงาน10ชิ้นเหมือนเดิมคุณอาจจะไปเจอแบบว่า10ชิ้นต่อหรือ 7,000 อะไรประมาณนี้คุณอาจจะแบบ ได้เต็มที่ 8,500 นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้นทุนหนูมาก็ 7,500 แล้วหนูขอกำไร 1,000 อย่างเงี้ยทำให้พี่10ชิ้นก็ตกกำไรชิ้นละ100มันก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป เหมือนเราก็ต้องแบบ แบ่งรับแบ่งสู้ ซึ่งมันก็จะเป็นในลักษณะของ เหตุการณ์ที่แบบว่าไม่ได้คาดคิดกับคุณ หรือแบบลูกค้าอาจจะมีการยกเลิกงานบางส่วนแทนที่คุณจะได้เงิน 100% คุณอาจจะได้แค่ 80 อีก 20 ไม่ได้เพราะเขาอาจจะไม่ทำส่วนนู้นอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป หรืออาจจะต้องเข้าไปแก้ไขงานบางอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิด คือคุณอาจจะเจอปัญหายุ่งๆแบบนี้ก็ได้อันนี้คือด้านลบนะ ด้านลบแบบ 30% ที่มันแย่ๆเรื่องงานเรื่องของเงิน ทีนี้ด้านลบ 30% เรื่องของความรักก็ สามารถตีความหมายว่าคุณอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบไม่ได้คาดคิดคาดฝันเช่นนัดกันแล้วอาจจะมาไม่ได้ คุณอาจจะไม่พอใจบอกเลิกเขาเลิกคุณจริงๆผมก็จะพูดแบบนี้ทุกคลิปใช่ไหม รู้ไงไม่เท่ารู้งี้รู้งี้ฉันไม่พูดไปดีกว่า เพราะเรายิ่งอายุมากขึ้นก็ มันก็ช้อยน้อยลงอ่ะใครจะมา คบกับคนอายุเยอะๆคนแก่ๆใช่ป่ะ ทุกคนก็อยากได้ใหม่ๆเหมือนอยากได้รถใหม่ป้ายแดงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใครอยากได้รถเก่า20ปี30ปีแบบนี้ยกตัวอย่างนะ ฉะนั้นเนี่ยถ้า บางครั้งคุณอาจจะเกิดกับ ปัญหาบางอย่างคุณเช่นนั้นแล้วไม่มาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือไม่รับโทรศัพท์คุณก็ไม่ต้องไปตามจิกตามอะไรอะไรอย่างเงี้ย คุณนิ่งๆเฉยๆเพราะช่วงนั้นอาจจะมีดาวที่มันโคจรแย่ๆโคจรเข้ามาทำมุมจุดเจ้าตาคุณกับเขา ก็เลยทำให้มีปัญหา ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรานิ่งๆสถานภาพคุณกับเขาก็ยังเป็น คนที่ให้กำลังใจคนรักคน หวานใจซึ่งกันและกันได้ เดี๋ยวเราอาจจะรอ3วัน5วัน โครงสร้างดาวดีๆโคจรเข้ามาเขาก็กลับมาคบมาคุยกับคุณเอง แบบนี้อันนี้ผมก็เลยมาเตือนนะ คราวนี้เนี่ย อันนี้ก็คือ 30% ความรักที่มันจะแย่ คราวนี้เดี๋ยวเรามาสรุปคลิปนี้นะครับ เรามาสรุปคลิปนี้กันนะครับ ก็ อย่างแรกขอขอบคุณสมาชิกรายเดือนที่คุณยังเป็นสมาชิกผมอยู่นะครับ ถ้าไม่มีคุณเป็นสมาชิกผมก็คงไม่กระตือรือร้นมาทำคลิป เพราะว่าบางทีมาทำคลิปมันต้องใช้ความนิ่ง นะใครอยากสมัครสมาชิกก็สมัครมาได้ นะ โอเคละไม่พูดมากเดี๋ยวคนรำคาญคราวนี้เรามาดู เรามาสรุปคลิปนี้กันนะครับ เรามาดูตรงนี้ ดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสในการโคจรจริงช่วงนั้นเนี่ย ก็อยู่ 23 องศา นะครับราศีพฤษภคือดาวยูเรนัสเนี่ยก็ทำมุมกับดาวพุธ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ในความหมายในดวงยูเรเนียนเนี่ย แปลว่าคิดขึ้นมาได้คำสั่งโทรเลข โทรเลขเนี่ยก็คือ ปัจจุบันมันไม่มีแล้วไงเพราะว่า โทรเลขมีมาแบบประมาณ100 ปีใช่ไหม โทรเลขเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็แปลว่าอินเทอร์เน็ต แปลว่าอีเมลได้แปลว่าการติดต่อทางโลกออนไลน์ที่รวดเร็ว นะ อันนี้เนี่ย ตรงนี้มันก็สามารถแปลว่าคุณจะมีการติดต่อที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันอาจจะมีลูกค้าติดต่องาน ทำให้คุณได้เงินได้ผลประโยชน์นะ หรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดี ที่เกิดขึ้นที่มีคนมากดไลค์คุณ คืออะไรก็ได้ถ้าเป็นเรื่องความรักที่มาทางโลกออนไลน์หรือแบบมาแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด อยู่ๆว่าอาจจะแบบมี เทพธิดาเทพบุตรมาแบบ โฉบเข้ามาในชีวิตในความรู้สึกของคุณอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เราก็ มาดูตรงนี้ต่อก็คือว่า ดาวยูเรนัสเนี่ยก็ทำมุมกับดาวทิพย์คิวปิโด ในความหมายดวงยูเรเนียนก็จะแปลว่า รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับครอบครัว อย่างไม่คาดฝัน เหตุการณ์ที่ไม่ทราบล่วงหน้านะ ในระหว่างการแต่งงาน ปรากฏการณ์ทางศิลปะโดยฉับพลัน คำว่าศิลปะเนี่ยมันไม่ได้แปลคุณต้องไปวาดรูปเนี่ยศิลปะเนี่ยในที่นี้ก็หมายถึงความสำเร็จ คุณอาจจะได้เงินแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด อาจจะแบบได้ความสุขใจบางอย่างที่เกิดขึ้น คือมันเป็นความหมายในทิศทางที่บวกที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วเพราะอิทธิพลของดาวยูเรนัส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินนะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดู ตัวนี้ดาวทิพย์คิวปิโด คิวปิโดเนี่ยเขาติดกับดาวพุธก็แปลว่า ช่วงนั้นก็จะมีเรื่องของการติดต่อที่รวดเร็ว แล้วก็ สิ่งที่อาจจะหมายถึงเรื่องเอกสารสัญญาความสำเร็จการเจรจา การสื่อสารที่ เราติดต่ออาจจะหมายถึงเรื่องการสื่อสารเรื่องความรักการสื่อสารในเรื่องของผลประโยชน์ การสื่อสารในเรื่องแนวความคิดบางอย่างที่ทำให้คุณต่อยอด ทำให้คุณแบบมีไอเดียว่าเฮ้ยนี่เราทำตรงนี้นะ เพิ่งคิดออกนะว่าเราทำตรงนี้เราลูกค้าอาจจะชอบหรือว่า ผลงานเราเนี่ยอาจจะแบบว่า มันเกิดขึ้นแบบ มีความสำเร็จที่พึงพอใจ นะ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นแบบเรียกไง ทิศทางแนวทางที่เรารู้สึกว่านะ มันเป็นการสื่อสารหรือเรื่องเอกสารสัญญาที่ดีที่เกิดขึ้น กับตัวของเราได้นะครับ อันนี้เนี่ย เราก็มาดูตรงนี้อันหนึ่งก็คือจุดเจ้าชะตา Ascendant Ascendant นี่คือสิ่งแวดล้อมรอบข้างตัวของเรานะครับ อันนี้เนี่ย Ascendant เนี่ยเขาทำมุม135องศากับดาวพฤหัส ในความหมายเนี่ยคุณฟังดีๆนะมันดีมากเลยแปลว่า ในตำรา Uranian เยอรมันเนี่ยจะแปลว่า โชคร่วมกับผู้อื่นเห็นไหม มันเป็นความหมายที่ดีไหมดี ความคุ้นเคยที่เป็นโชคเห็นไหม สัมพันธภาพที่เป็นโชคกับสิ่งแวดล้อมนั้น โชคลาภร่วมกับผู้อื่นนะ หรือโชคของผู้อื่น ได้รับความปราณีจากผู้อื่นความปราณีก็อาจจะหมายถึงลูกค้าแบบ อยากทำงานกับคุณเอาเงินมาให้คุณดีว่าอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าคุณมีความตั้งใจอะไรประมาณเนี้ย หรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาตัดสินใจมาคบกับคุณดีกว่า ว่าอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีน้ำใจ เข้าอกเข้าใจเขาทำให้เขารู้สึกสบายใจ ที่เขามาคบมาคุยกับคุณแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งจุดเจ้าตา Ascendant เนี่ยทำมุม45องศากับดาวศุกร์เห็นไหม อันนี้ก็ชัดเจนก็คือเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องเงินและอยู่เดือนทางที่2ก็คือเรื่องของ รายได้ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น มันเป็นความหมายที่ดีนะ แล้วก็Ascendant ทำมุม180องศากับ ดาวอังคารก็คือกิจกรรมที่ มีเรื่องของการทำงานการ active การเริ่มต้น เหมือนแบบเจาะจงการกระตือรือร้นนะ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกคราวนี้เราเอา ดาวสองตัวนะมารวมกันก็คือ ดาวยูเรนัส สุรังสีกับดาวทิพย์คิวปิโด center ตรงกลางเรียกว่าสุรังสีมาเจอดาวเสาร์ดาวเสาร์ เป็นดาวประจำราศีของมกรก็คือแคปริคอนแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลนะครับ ไม่ใช่ราศีมังกรนะครับอันนี้ก็ตีความหมายว่าคุณอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายกิจกรรมที่คุณอาจจะแบบขายของเก่าๆอาจจะขาย บ้านหลังเก่าคอมเครื่องเก่ากระเป๋าใบเก่าเสื้อผ้าเก่าหรืออาจจะหมายถึง งานที่คุณทำมานานแล้วแล้วคุณอาจจะแบบ ทำสำเร็จหรือคุณอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน อาจจะหมายถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักอาจคุณอาจจะไปเจอคนที่มีข้อจำกัด คืออาจจะแบบการแชทกันในโลกออนไลน์การ ยังไม่ได้เจอตัวเป็นๆแต่ก็มีการพูดคุยกันมันคือมันไม่ได้เจอ ตัวจริงอะแต่ว่าผ่านโลกออนไลน์นี่ก็คือดาวเสาร์ได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นทิศทางที่บวกนะ แล้วก็ มาเจอดาวเสาร์ในที่นี้เนี่ย แล้วก็มาเจอดาวพลูโตพลูโตทำมุม45 องศา ตรงนี้เนี่ยมันความหมายมันจะดีมากนะครับแปลว่ามีลูกดกมากการเติบโตอย่างฉับพลันของครอบครัวการเพิ่มจำนวนสมาชิกหรือสโมสรชมรม ก็คือแบบคล้ายๆกับว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาการที่ดีว่า พลูโตเนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาการที่ดีแล้วดูอยู่เรือนตาที่2ด้วย เรือนตาที่2ก็คือดาวศุกร์ความรักความสัมพันธ์เรื่องของรายได้นะครับ ทีนี้เราสมการ3ตัวมารวมกัน a บวก b ลบ c a นี่ก็คือ ascendant b ก็คือ ดาว เดี๋ยวเอาใหม่นะ เราเอาตัวนี้ เราสมการ2ตัวมารวมกันไปแล้วใช่ป่ะคราวนี้เราเอาสมการ3ตัว จุดเจ้าตา ascendant ตัวนี้ ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์ ดาวยูเรนัส แล้วก็A บวก B ลบ C A ก็คือ ตัวนี้ จุดเจ้าตา ascendant B ก็คือ ดาวยูเรนัส C นี่ก็คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออภัยนิดนึง ผมต้องมีเอาดาว2ตัวรวมกันก่อน เอาดาว2ตัวรวมกันก็คือ ดาวยูเรนัสกันดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสศูนย์รังสีกับดาวทิพย์คิวปิโดนี่ ตัวนี้มาเจอดาวเสาร์ใช่ป่ะ โอเคไอคีอธิบายไปแล้วทีนี้สมการ3ตัว ก็มารวมกับ จุดเจ้าตา ascendant ดาว3ตัวก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า sensitive point ภาษาไทยเรียกว่าจุดอิทธิพล ตัวนี้ก็มาเจออะไร ตัวนี้มาเจอกับดาวทิพย์ วาคนุษ วาคนุษเนี่ยใน ความหมายเนี่ยสามารถที่จะแปลว่า อำนาจแห่งความสามัคคี ก็คือคล้ายๆกับว่า ในตรงนี้มันก็คืออำนาจเนี่ยมันก็คือเหมือนแรงผลักดันอะ แรงผลักดันที่คุณจะทำงานที่คุณจะแบบ มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีที่อยากจะคุยกับคนที่คุณคุ้นเคย หรือในเรื่องของธุรกิจมีความตั้งใจ แล้วก็ มาเจอกับตัวนี้ด้วยนะครับ จุดเจ้าตาโนดสุรศรีกับดาวพฤหัส ตรงนี้ก็จะเป็นการตอกย้ำ ในความหมายเนี่ย ในดวงยูเรเนียนก็จะแปลว่าการติดต่อกับผู้อื่นที่เป็นผลดีนะ แล้วก็การติดต่อที่เป็นผลดีซึ่งจะนำไปสู่การแต่งงานเห็นไหม คือมันเป็นความหมายที่ดีอ่ะ การติดต่อที่มีโชคอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วก็ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีโดยไม่ได้คาดคิดมาก่อนเห็นไหม ก็คือเรื่องของธุรกิจเรื่องของความสัมพันธ์ที่เราแบบ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ มันเป็นลักษณะเชิงบวกอะเชิงบวกที่เราแบบ คือเรียกว่าไงอะพอพึงพอใจอะนะ แล้วก็จุดอิทธิพลอีกจุดหนึ่งนะครับก็มาเจอกับ ดาวศุกร์สุรศรีกับดาวพลูโต ในความหมายเนี่ยสามารถที่จะแปลว่า ฟังดีนะ เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงที่น่ารื่นรมอันหนึ่ง ภายในสิ่งแวดล้อมนั้นสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรยิ่งขึ้น ผู้อื่นแสดงความเกรงใจต่อเจ้าชะตา ได้รับความเกรงใจจากเจ้าชะตา ชีวิตสมรสที่มีความสุขการเจริญเติบโตของครอบครัว เป็นไปดังประสงค์ เห็นไหม คือ มันเป็นทิศทางบวก ที่ดีที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ จุดอิทธิพลจุดหนึ่งตรงนี้ก็มาเจอใกล้กับจุดเจ้าตาจันทร์จันทร์ก็จะหมายถึงเรื่องการทำงาน ของที่เราชอบแบบนี้ นะ ก็อันนี้เนี่ยฟังหลายๆรอบนะครับ นะ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ใครกดไลค์ผมขอให้คุณประสบความสำเร็จทุกๆเรื่อง กดไลค์มันจะทำให้คลิปผมคนดูใน YouTube เห็นเยอะผมจะได้มีแบบกำลังใจมาทำ นะเพราะว่าคลิปมันก็มีคนดูน้อยอยู่แล้ว เพราะว่าบางคนเขาดูไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมอ่านจากดาวที่มันโคจรจริงๆเราไปพิสูจน์กันเลยนะวันที่ผมบอกเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะพิสูจน์กันได้นะครับผมพิสูจน์กับตัวผมเองมาแล้วเลยมาทำคลิปแนวนี้ นะ ก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้นะครับพลังที่ดีสถิตอยู่ทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายความยากลำบากไปได้นะครับ มี เงินเต็มกระเป๋ามีการงานที่มั่นคงนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความรักที่หวานชื่น แล้วกลับมาฟังคลิปผมนะครับดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ